ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไหนบอกมีมีโชว์ลิงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ซาฟารีเวิลด์
ถ้าเดินกู
ใครสั่งหมอนทอง
ทุเรียน เอาเกื้อในในคิวไม่มีมึงไม่ใช่ครับ
เออ
เดี๋ยวนะเกื้อ มึงมาหาพี่แจ๊สโดยเฉพาะหรือว่าไง
ทุกคนเลยเนี่ยนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่นี่นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
ไม่แล้วทุกคนเขาไปทำอะไรมึงเกื้อทุกคนทำอะไร
พี่ทำอะไรเอง
เออ
อะ
ไม่แต่มึงต้องมีสาเหตุกูก็ไม่ได้ทำอะไรมึงเลย
เออวันนั้นก็เล่นกับ
เอ้าก่อนหนึ่งที
มึงมีแรงตีไหมเนี่ย
นี่กูต้องเจ็บไหมเนี่ยมึงตีกูน่ะ
เอาไม่เจ็บเหรอขออีกทีขออีกทีเด้
หรือว่าตำรวจตรวจเยี่ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนเลยเรื่องนี้ใครสั่งเนี่ยใครเป็นใครเป็นคนคิด
พี่นุ้ยไง
พี่นุ้ย
พี่นุ้ยก็โทรบอกเขาบอกว่า
ตามเดินตามนี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมีปัญหา
พี่นุ้ยพี่หลุย
เฮ้ยนุ้ยแม่งปากดีตบแม่งเลยสัตว์
ฮะ
ตบแม่งเลย
โอ้จะเอามือไปแทรกตรงไหนเนี่ยเหี้ยหนามเต็มหัวเลย
นี่ของจริงนะพวกกูของจริงนะ
ไอ้เกื้อคนคนเขาพูดถึงมึงดีก็เออเขาอยากมึงเล่นอย่างงี้ก็น่ารักดีแล้วมึงโมโหอะไรอ่ะ
แล้วออกไปมารีวิวเต็มเลย
ใครเป็นคนคิดบท
ไอ้เน่ง
คิดบท
ไอ้เน่งไอ้เน่งนี่
โอ้คิดไม่เหลือให้ตัวเองมั้งเลย
เราเหรอ เรามานี่เลยเรามานี่เลยมานี่เรา
พูดผมยังไม่ค่อยพูดเลยผมจะมาเขียนบทได้เหรอ คิดให้ดีคิดให้ดีก่อน